ครับต่อไปก็จะเป็นบทที่ สิบเอ็ด ในการศึกษาเวลาหรือ Time Study ครับหลังจากที่เราได้ศึกษาในเรื่องของ Motion Study แล้ว ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษาเวลาหรือ Time Study บ้างนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการศึกษาเวลาเพื่อนำไปสู่การหาเวลามาตรฐานนั้น เราจะ มีวิธีการอย่างไร และจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการศึกษาเวลา และนำไปสู่การหาเวลามาตรฐานนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับ การศึกษาเวลาหรือที่เรียกว่าการวัดงานหรือ work measurement นะครับนั่นคือเราจะต้องมีการไปวัดงาน เราถึงจะทราบถึงเวลาว่าการทำงานแต่ละงานนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ ก็เป็นเทคนิค หรือวิธีการในการหาเวลาที่พนักงานจะต้องใช้ในการทำงาน ซึ่งกำหนดไว้เป็นมาตรฐาน เวลาที่ได้จากการวัดงานนี้เราเรียกว่าเป็น standard time เพราะนั้นในการศึกษาเวลาเราต้องไปวัดงาน เพื่อทราบว่างานนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ และเอาเวลาเหล่านั้นไปสู่การหาเวลามาตรฐาน ซึ่งเป็นเวลา standard time และนำไปสู่การปรับปรุงงานให้ได้ตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ ในด้านอุตสาหกรรมการผลิตเวลาการทำงานเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ที่เราจะบอกถึงภาวะของกิจกรรมนั้นๆ เพราะอุตสาหกรรมการผลิตจำเป็นต้องทำงานแข่งกับเวลา การทราบเวลาการทำงานสามารถทำให้อุตสาหกรรม มีความ ใกล้ชิดอย่างมาก ใช่แต่เพียงด้านอุตสาหกรรมอย่างเดียวเท่านั้นยังรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินงานแข่งกับเวลา เพราะนั้นการศึกษาเวลาสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้ด้วย และทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆ เช่นเดียวกัน ในการจัดการไม่ว่าจะเป็นระดับสูงระดับกลางหรือระดับปฏิบัติการ แค่หัวหน้าก็ตามอาจจะแบ่งขั้นตอนการจัดการต่างๆ ไปได้ดังนี้นะครับหนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ที่แน่ชัดในช่วงเวลาหนึ่งว่ามีวัตถุประสงค์อะไรให้เป็นไปตามแนวทางที่ได้รับการมอบหมาย โดยพิจารณาถึงขอบเขตขีดความสามารถของหน่วยงาน สอง วางแผนว่าจะมีผลงานอะไรบ้างในช่วงเวลาหนึ่งๆให้บรรลุเป้าหมาย สาม กำหนดปริมาณงานที่จะต้องกระทำให้ได้ผลงานนั้นๆออกมา สี่ กำหนดปริมาณของทรัพยากรบุคคล เครื่องมือ เครื่องจักรที่จำเป็นสำหรับใช้งานนั้นๆ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดการใดๆ การศึกษางานใดๆ จะต้องศึกษาเวลาด้วยจึงจะสามารถวางแผนงานให้บรรลุเป้าหมายตามความต้องการอย่างเหมาะสมนะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นถึงความสำคัญของการจัดการทางด้านเวลา ประโยชน์ของเวลามาตรฐานที่ได้จากการศึกษาเวลางานนะครับ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งใช้เป็นข้อมูลในการคำนวณหาประสิทธิภาพของเครื่องจักรกลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจับเวลาของการทำงานได้ ก็จะนำไปสู่การวางแผนในเรื่องของการกำหนดการเดินเครื่องจักร สอง ใช้ในการปรับปรุงวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการทำงาน ข้อสี่ ช่วยในการเปรียบเทียบการทำงานกับแผนงานที่วางไว้ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการหาเวลามาตรฐานนะครับ เราก็สามารถหาได้ด้วยวิธีดังนี้ หนึ่ง การหาเวลามาตรฐานด้วยการประมาณการ สอง การหาเวลามาตรฐานจากข้อมูลจากการทำงานที่มีการบันทึกไว้ในอดีต สาม การหาเวลามาตรฐานจากการทำงานจริงด้วยกระบวนการวัดเวลา สี่ การหาเวลามาตรฐานจากการใช้ข้อมูลที่รวบรวมไว้เป็นระบบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่วิธีที่เราสามารถนำไปใช้กับการหาเวลามาตรฐานนะครับ จากวิธีที่ง่ายที่สุดนำไปสู่วิธีที่มีความละเอียดอ่อนและมีข้อมูลที่สลับซับซ้อนนะครับ งานที่เหมาะสำหรับในการศึกษาเวลา เราจะเลือกงานอย่างไรที่จะนำไปศึกษาเวลานะครับ หนึ่ง มีการเปลี่ยนวัสดุหรือวิธีการทำงานใหม่นะครับ งานที่มีการเปลี่ยนวัสดุหรือเรามีวิธีการทำงานใหม่ๆขึ้นมา ก็งานลักษณะแบบนี้ที่จะนำไปใช้ในการศึกษาเวลาได้ สอง เวลาในการทำงานเดิมไม่เหมาะสม นั่นก็คืองานที่ทำอยู่แล้วนั้นเราไป work measurement แล้วนั่นคือเราไปวัดงานแล้วนะครับ ก็ดูแล้วว่าเวลามันไม่เหมาะสม เราก็จะต้องมาศึกษาเวลาใหม่นะครับ สาม งานที่เกิด bottleneck ขึ้นในสายการผลิตนะครับ จุดที่มีการเกิด bottleneck บ่อยๆ หรือมีการรองงานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เราก็จะต้องเลือกงานอันนั้นเมื่อศึกษาเวลาว่าควรจะมีเวลาเป็นอย่างไรและเป็นเวลามาตรฐานอย่างไร ถึงจะทำให้ลด bottleneck ในสายการผลิตนั้นๆ มีเวลาว่างของคนงานหรือเครื่องจักรมากเกินไปนะครับ งานที่คนกับเครื่องจักรทำงานแล้วทำให้คนนั้นว่างงานมาก ก็จะนำไปสู่การกำหนดเวลาใหม่ขึ้นมานะครับ ว่าควรจะให้คนงานที่มีเวลาว่างงานนั้นไปควบคุมงานเครื่องจักร ได้เพิ่มเติมได้อีกกี่เครื่องนะครับสุดท้ายก็คืองานที่มีลักษณะที่มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับเราก็ต้องนำมาศึกษาและถ้าเราสามารถลดเวลาลงได้ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการทำงานก็จะลดลงได้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกงานในการศึกษาเวลานั้นเราก็ต้องเลือกงานที่เหมาะสมเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาได้จริงๆเทคนิคในการหาเวลามาตรฐานจากการทำงานจริงสามารถทำด้วยกันสองวิธีนะครับทำด้วยกันสองวิธีก็คือหนึ่งการศึกษาเวลาโดยตรงครับก็คือการศึกษาเวลาที่ใช้การจับเวลาพนักงานที่มีการเลือกไว้แล้วมาทำการจับเวลาโดยนาฬิกาทั้งนี้ก็ต้องมีการคำนวณจำนวนครั้งในการจับเวลาแล้วจึงนำมาหาเวลาทำงานปกติและก็เวลามาตรฐานต่อไปนะครับก็วิธีที่หนึ่งก็เป็นวิธีที่เราเข้าไปจับเวลาของพนักงานที่เราได้เลือกไว้แล้วได้ทำการเลือกไว้แล้วว่าเราต้องการที่จะจับเวลาพนักงานคนนี้ในการทำงานก็ใช้นาฬิกาจับเวลาเสร็จแล้วเราก็ไปหาจำนวนครั้งที่มีความเหมาะสมว่าเวลาเหล่านี้ก็เป็นเวลาที่เป็นเวลาทำงานปกติของพนักงานนะครับเสร็จแล้วก็นำไปสู่กระบวนการของการหาเวลามาตรฐานต่อไปวิธีที่สองเป็นลักษณะของการสุ่มงาน work sampling ก็เป็นการศึกษาเวลาเพื่อให้เวลามาตรฐานจากการสุ่มงานจับเวลาการทำงานจริงของพนักงานในสายการผลิตต้องใช้เวลาในการศึกษาเวลาเป็นเป็นเวลานานหลายสัปดาห์นะครับวิธีที่สองเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการสุ่มงานขึ้นมานะครับเราก็ทำการจับเวลานั่นคือสุ่มทั้งพนักงานและก็สุ่มงานที่เราต้องการที่อยู่ในสายผลิตนั้นๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการศึกษาเวลาการทำงานของพนักงานอันนั้นก็อาจจะใช้เวลาในการศึกษาเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนก็ได้นะครับเพื่อให้งานที่เราสุ่มขึ้นมานั้นสามารถเป็นตัวแทนของงานทั้งหมดได้พนักงานก็เช่นเดียวกันพนักงานที่เราเลือกมานั้นก็สามารถเป็นตัวแทนของพนักงานทั้งหมดได้เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวพื้นฐานของร่างกายของมนุษย์หรือเทอร์บลิกที่เราได้พูดไปแล้วนั้นก็ประกอบขึ้นเป็นการเคลื่อนไหวในการทำงานต่างๆดังตารางเช่นนะครับ motion time analysis นะครับ body member movement motion time data for assembly work หรือว่าเป็น work factor system นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการหาเวลามาตรฐานที่ได้มีการวิเคราะห์มาแล้วศึกษามาแล้วและก็ทำเป็นตารางมาตรฐานของการเคลื่อนไหวของร่างกายในลักษณะต่างๆนะครับก็ได้จากการวิเคราะห์ลักษณะของ Micro Motion แล้วรวบรวมไว้เป็นข้อมูลมาตรฐานนะครับก็จะมีลักษณะของตารางที่เป็นตาราง Motion Time Analysis นะครับก็จะมีตารางเวลาของการเคลื่อนไหวไว้เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถนำไปอ้างอิงได้ นะครับนอกจากนั้นก็จะมี Elemental Time Standard for Basic Manual Work นะครับก็เหมาะกับงานที่ใช้มือกระทำซ้ำๆกันนะครับตารางนี้ก็จะมีตาราง Method Time Measurement มี Basic Motion Time Study มี Dimensional Motion Time แล้วก็ Master Standard Data นะครับก็เป็นการกำหนดเวลามาตรฐานก่อนผลิตจริงได้นะครับพวกนี้ก็สามารถนำไปใช้ในการ วิเคราะห์งานของเรา และก็เป็นตารางอ้างอิงในการกำหนดมาตรฐานเวลาได้